ความเดิมตอนที่แล้วโมโดนน้องใส่ร้ายว่าตีน้องแม่เลยคิดว่าเป็นเรื่องจริงเลยสั่งให้โมไปอยู่ที่บ้านใหญ่อีกด้วยแต่โม เออใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วแม่ก็ไม่มาปลุกสักทีทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้โอ้ยนอนนอนนอน โอ้ยรองเท้าอันไหนดีเนี่ยหารองเท้าไม่เจอใส่อันนี้ก็แล้วกันง่ายดี เออโอ้ยข้าวก็ยังทำได้กินทำไงดีล่ะเนี่ยหิวจะแย่อยู่แล้วแม่ก็ไม่มาปลุกโอ้จะบ้าตายลงไปข้างล่างดีกว่า เอิมแม่คะแม่คะทำไมแม่ อะไรอะทำไมไม่ตื่นฮะรู้ไหมน้องรอนานแล้วนั้นเนี่ย ก็แม่ไม่มาปลุกหนูนี่คะแล้วหน้าที่อะไรฉันต้องไปปลุกเธอด้วยไม่ทราบ เออแม่คะวันนี้มีอะไรกินไหมคะหนูหิวค่ะอ๋อโทษทีนะแม่ไม่ได้ทำอะไรให้อ่ะไปหากินที่โรงเรียนเอาแล้วกันโอเคค่ะวันนี้แม่ไม่ได้ไปส่งนะดูแลน้องด้วยล่ะโอเคไหมโอเคค่ะไปโรงเรียนกันเถอะ ไปเรียนกันโพล่า ไป นี่ถ้าเลิกเรียนแล้วก็มารอพี่ตรงนี้นะ โอเคโอเค เดี๋ยวสิคะพี่ มีอะไรอีกล่ะสายแล้วนะนี่รู้ไหม คือว่าหนูไม่ได้จะบอกอะ พี่รู้ไหมทำไมแม่ถึงด่าพี่ไม่รู้สิ หนูนี่แหละทำให้แม่ด่าพี่เองไม่จริงอะจริงสิหนูทำให้แม่เกลียดพี่และอีกไม่นานหนูจะทำให้แม่ไล่พี่ออกจากบ้านไปเลยคอยดู <laughs> พี่คอยดูแล้วกันจะทำให้ด่า <laughs> ตลกไม่จริงอ่ะพี่จะไปฟ้องแม่จริงสิพี่ลองไปฟ้องเลยพี่ลองคิดดูนะระหว่างหนูกับพี่แม่จะเลือกใครแน่นอนแม่ต้องเลือกหนูอยู่แล้ว <laughs> เอาไปฟ้องเลยยังไงแม่ก็เลือกหนูอยู่แล้ว <laughs> ตลกสมัดคอยดูกันละกัน เฮ้ยอะไรเนี่ยกลับมาคุยกันหนูนี่มาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะยี่โพละกลับมาคุยกันอยู่นี่ เฮ้ย วันอะไรวันเนี้ยทำไม เป็นแบบนี้ไปได้ มัน หิวข้าวก็หิวเจออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย คนก็เยอะโอ้ ทำไงเนี่ย วันนี้วันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้กินอะไรดี เรามาคิดเรื่องกินกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไร โอ้เรา กินกับมันนั้นมันไม่เข้ากันนะจ๊ะหนู ไม่เป็นไรค่ะคุณยายหนูอยากกินแบบนี้หนูชอบกินไม่เหมือนใครค่ะ งั้นก็แล้วแต่เลย เฮ้ย โต๊ะเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้มีที่ว่างอยู่ตรงนั้นนี่นา นี่ชึบ ชึบ ว้าวอาหารน่ากินจังอ่ะยำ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 เฮ้ รสชาติแปลกๆแต่ก็อร่อย <laughs> อร่อยจังเลย ขยะก็ต้องเอาทิ้งลงตรงนี้นี่นะ เอาจานไปเก็บไว้ดีกว่า เผื่อแบ่งเบาภาระคุณยายด้วย <laughs> ทำอาหารก็น่าจะเหนื่อยน่าดู คุณยายคะเอาวางไว้ตรงไหนเหรอคะ เอาวางไว้ตรงนั้นเลยจ้ะเดี๋ยวยายเก็บเอง โอเคค่ะ หนูเอาวางไว้ตรงนี้นะคะจ้าไปเรียนเถอะโอเคค่ะ
เอาละนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วันพุธที่เช้าสดใส วันนี้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะครูไม่ได้สนอะไรมากมายหรอกครูอยากให้นักเรียนปรับความเป็นเพื่อนใหม่ให้มันเข้ากันน่ะ วันนี้นักเรียนอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมล่ะครูมีอะไรจะให้ทำ
พ่อโมเหรอครับพ่อโมเหรอครับ
รู้เลยล่ะ
พ่อโมแล้วว่าผมสิให้หมู่เฮาเฮ็ดอีหยังดิ
ทำอะไรล่ะ
ผมอยากให้หมู่เฮาเล่นเกม Avatar World ครับ เกม
Avatar World เป็นเกมอะไรอ่ะ
เกม Avatar World เป็นเกมที่ภาพสวยขนาดแต่งตัวได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายสวยบ่แพ้กันครับ และอีกอย่างเกม Avatar World สามารถติดตั้งได้ที่แอป Play Store พิมพ์ไปว่า เกม Avatar World มันก็ติดตั้งมาแล้วก็เล่นกันได้ม่วนขนาดละครับ และเกม Avatar World อัปเดตเล่นนำกันได้แล้วนะครับเด้อ แต่ต้องใส่เน็ตนะครับเด้อเกม Avatar World ม่วนอีหลีไปติดตั้งมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เกม Avatar World Avatar World
ว้าวเป็นเกมที่น่าสนใจ น่าจะดีและ ฮิตสุดเลยนะนักเรียน
แม่เหรอครับ เกม Avatar World ดีที่สุด <laughs>
เอาละครูก็มันจะไม่ขัดแย้ง ถ้านักเรียนอยากเล่นครูก็ให้จะเล่นครูก็ให้เล่นได้ แต่ว่าถึงเวลากินข้าวก็ต้องไปกินข้าวแล้วก็กลับมาครูมีงานให้ทำ
ยู ดีทำไมเลย
เอาละนักเรียน นี่ก็ถึงบ่ายแล้วครูมีอะไรจะให้นักเรียนทำอ่ะ ครูมีรายงานใบงานให้นักเรียนทำให้จับคู่กันอยู่บ้านใกล้กันก็ดีนะจะได้ไปทำช่วยกันใครไม่ทำก็จดชื่อมาเดี๋ยวก็จะหักคะแนนไม่ต้องเอาคะแนนเลยนี่ดีนึง ให้นักเรียนจับคู่กันนะแล้วก็ออกตัวแทนมาเอารายงานที่วางอยู่หน้าโต๊ะครูตรงนี้เดี๋ยวนี้เร็วๆสิ นี่ รู้ไหม
หนูขอคู่กับ โมค่ะ ผมขอคู่กับ ชื่อหยังวะ คิดบ่ออกครับคนกับคนสุดท้ายอะครับ
โอเคโอเคครูรู้ออกมาเอาส่งตัวแทนมาเอานะ
ชึบชึบชึบ ชึบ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  ฮู้ใบงาน
เอาล่ะ
โอ้ยไม่มีใครไปเอาใช่ไหมเอาเองก็ได้โอ้ยยุ่งยากชะมัดเลย ว้าย ใบงานอะไรก็ไม่รู้
เอาละนักเรียน ตั้งใจทำอยู่บ้านใกล้กันก็ช่วยกันทำนะ ใครไม่ทำก็จดรายชื่อมาให้ครูแล้วครูจะหักคะแนนมัน ไม่ต้องบอก ไม่ต้องเข้าข้างกัน ครูคือครู ใครไม่ทำครูก็รู้ดูจากสีหน้าเนี่ย เอาละนักเรียน ก็งานก็มีประมาณนี้นะ ตั้งใจทำแล้วเอามาส่งครูในวันศุกร์นี้นะ โอเคไหม มันไม่ได้ยากเลย และมันก็ไม่ได้ง่ายด้วย ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ โอเคนะ ไปศึกษามา
เฮ้ยทำไงดีเนี่ย ฉันต้องไปทำรายงานที่บ้านเพื่อนแม่จะให้เราไปไหมนะ โอ้ยทำไงดีอะโอ้ยจะทำยังไงดีนะ แม่จะให้เราไปไหมหรือแม่จะไม่ให้เราไป เราต้องขอแม่มันเป็นรายงานที่แบบสำคัญมากเลยนะ เราต้องลองไปขอคุณแม่ว่าแม่จะให้เราไปไหม เราต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปหาแม่เพื่อไปขอแม่เผื่อแม่ให้ไป เฮ้ย ทำไม เรารีบเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าเดี๋ยวมันจะค่ำกว่านี้ เอาละ เราต้องกล้าไปขอแม่สิเราต้องกล้า แม่คะแม่ขา คือหนูขอไปทำรายงานที่บ้านเพื่อนได้ไหมจะไปทำไมไม่ให้ไปฉันไม่ให้เก็บแต่มันเป็นรายงานที่สำคัญมากเลยนะคะบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง นะคะแม่ฉันไม่ให้เก็บไป ให้อยู่บ้านทำบ้านอ่านหนังสือซะ แม่ไม่ให้ไปขึ้นห้องไปซะ แม่ไม่ให้ไปนี่คือคำสั่ง โอ้ย อย่างน้อยแม่ไม่ให้ไป สุดท้ายมันก็ต้องเป็นแบบนี้แม่ไม่ให้ไปฉันต้องโดนหักคะแนน แน่ๆเลย ทำไงดีเนี่ย อ๋อเราต้องพิมพ์ไปบอกพิงค์ พิงค์ แม่ไม่ได้ให้เราไปอะทำไงดีแต่เราอยากช่วยเธอนะแต่แม่ไม่ให้เราไปอะ เฮ้ยรอพิงค์ตอบกลับมา พิงค์ตอบกลับมาแล้วทุกคนพิงค์บอกว่า ถ้าแม่ไม่ให้ไปก็แอบไปสิ มันจะดีเหรอคะทุกคนแอบแม่ไปแบบนี้ แต่ ทำไงดีอ่ะเราไม่มีทางเลือกเราก็ไม่อยากหักคะแนนเราอยากช่วยเพื่อน เอาวะ ทุกคนไม่ลองไม่รู้โมต้องไปให้ได้ต้องไป เชื่อมั่นในตัวเองสิโม ว่าเราจะรอด แม่พาน้องไปซื้อของเรารอดแล้วแต่กลับมานี่สิจะรอดไหม <laughs> โอ้ รอนานไหมอ่ะไม่นาน เลยอ่ะ งั้นเราเข้าบ้านกันเถอะ ไป เข้าบ้านกัน ว้าว บ้านเธอใหญ่ชะมัดเลยอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ บ้านฉันนะ ก็แค่นี้เองอ่ะ งั้นเรารีบทำรายงานกันเถอะ เดี๋ยวแม่เธอจะได้รีบกลับเนาะ นี่ เธอรีบกลับบ้านนะ โอเค โอเค ฉันจะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุดเลยไว้เจอกันนะโม bye bye เจอกันพรุ่งนี้ bye bye เช่นกัน ไว้เจอกันทีหลังนะพิงเฮ้ย หวังว่าแม่จะยังไม่อยู่นะ คือโอ้ไปไหนมาฮะ เออ คือว่า คือ ฉันถามว่าไปไหนมา คือว่า คือว่าหนูไปทำรายงานที่บ้านเพื่อนมาค่ะ หนูขอแม่แล้วแม่ไม่ให้หนูไป หนูเลยต้องแอบไป เป็นรายงานที่สำคัญมากเลย ฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นแบบนี้ ฉันไม่ให้ไปก็คือไม่ให้ไป ลูกเนรคุณเลี้ยงเสียข้าวสุดจริงๆ ฉันหมดคำจะพูดกับแก แม่คะแม่คะ พี่เขาโกหกค่ะแม่ พี่เขาไม่ได้ไปทำรายงาน แล้วหนูรู้ได้ไงลูก หนูเห็นพี่เขาคุยโทรศัพท์ว่าเขาไปหาผู้ชาย นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันสั่งให้แกไปอยู่กับยาย